สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตอาการของทัดดาวนึกแจ้งกันนะครับ ตัวบอลเร็วสุดแกร่งของทีมชาติไทยอีกหนึ่งคน ล่าสุดหลังจากที่ทัดดาวนะครับได้ออกจากโรงพยาบาล ก็ได้มาพักฟื้นที่บ้านนะครับ เพื่อรักษาอาการรอให้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งวันนี้ทัดดาวก็ได้อัปเดตภาพของตัวเองนะครับ ในลุคสบายๆชุดออกกำลังกายซึ่งสวยสดใสมากๆเลยครับ เราก็ต้องเอาใจช่วยทัดดาวกันนะครับ ให้หายไวๆร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเจอกันแน่นอนครับ ในชิงแชมป์โลก เราจะได้มี เอ็ม บี ที่ช่วยในเรื่องบล็อก และการตบฝังฝังทำให้การเล่นแบบ full team ของสาวไทย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูภาพน่ารักน่ารักของทัดดาวในวันนี้กันเลยครับ